เรามากราบศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่พะเยานะครับ เราไปกราบ ด้วยกันนะครับ ถ่ายธรรมชาติริมน้ำ กว๊านพะเยา เอี่ยวพะเยาม่วนใจ กว๊านพะเยากว้างขวางมากนะครับ ชาวต่างชาติก็มาท่องเที่ยวกันนะครับ เอี่ยวพะเยาม่วนใจ แตะครับ พระธาตุริมน้ำ เป็นภาคเหนือเขาเรียกว่ากว๊านพะเยา ถ้าเป็นอีสานก็ บึงนะครับเนาะ บึงหรือว่าหนองหาน เป็นบึงเป็นหนองเป็นควาน <laughs> เรียกกันหลายอย่างครับ ชาวต่างชาติก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ให้อาหารนกให้อาหารปลาแล้วครับ